ครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับผม ก็วันแรกที่มาถึงนะครับ นี่ครับคุณยายนะครับผม หลายๆท่านถามหา หลายๆท่านคิดถึงนะครับผมคุณยายของเรานะครับ เดี๋ยวพาดูแผลหน่อยครับผมตั้งแต่ ไปก็ไม่เคยได้มาดูนะครับ ประมาณ4 เดือนนะครับผม เห็นน้องบอกว่าที่รักษาอยู่ก็แผลจะปิดแล้วนะครับผม ก็จะหายแล้วนะครับข้างนี้ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีหนองแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่ง นี่ครับ ข้างนี้ก็ไม่ค่อยบวมเท่าไหร่แต่ข้างนู้นจะบวมเยอะกว่า แต่ข้างนี้แผลลึกใช่ไหมหมอ เนาะถ้าจำไม่ผิดนี่ เพราะว่าตอนที่ผมไปอ่ะเขาพาหมอมากรีดนะครับผม พาหมอมากรีดก็คือให้เปิดบาดแผลนะครับให้ทำความสะอาดง่ายนะครับ นะครับคุณยาย <laughs> เหมือนยังแบบ ยังสงสัยอยู่นะว่าใคร <laughs> เอ๊ะไม่เจอกันแค่4 เดือนแต่จำกันไม่ได้ขนาดนั้นเลยบัวใหญ่ เอา นี่ ก็ยังเป็นคุณยายที่ใจดีเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ถึงกับจำไม่ได้หรอกแต่ว่า เขายังแบบ รู้สึกว่าแบบเขายังตั้งใจฟังอยู่ว่าเสียงใครนะครับ มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับทักทายกัน ครับน้องอุ้งอิงนะครับ <laughs> กับพี่พลอยนะครับผม คุณยายดอกแก้วอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยววันนี้ จะถ่ายให้ได้ทุกตัวนะครับผม วันนี้ผมก็ยังไม่ได้เริ่มงานนะครับผมขอพักก่อนเพราะว่า ร่างกายนี่ผมปวดนะครับมันระบมไปทั้งตัวเลยนะครับผมเพราะว่ามันนั่งรถนานมากอ่ะ ผมนับดูนะผมนั่งรถประมาณ30 ชั่วโมงได้นะครับผม รอบก่อน24 ชั่วโมงเต็มรอบนี้30เลยครับผมเพราะว่าการเดินทางลำบากมากนะครับ ช่วงที่มานี่ฝนตกตลอดนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งรถบรรทุกหนักมากแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรแบบมันขับไวไม่ได้ครับไม่งั้นมันอันตรายมากนะครับผม นี่นะครับก็พาทุกท่านมาหาคุณยายนะครับผม ก็คิดถึงคุณยายเหมือนเดิมนะไม่ได้เจอกัน4 เดือนเนาะยายเนาะ แต่มารอบนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงยายแล้วนะครับผม ก็จะไปดูแลตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะพา ทำนะครับผมก็คือพาฝึกพาอะไรนะครับผม เพราะว่าคุณยายก็มีควานดูแลอยู่นะครับผม ก็ให้เขาดูแลกันไปต่อเนาะนะครับผม น้องเขาก็ดูแลดีนะครับผมไม่ขาดตกบกพร่องนะครับเรื่องอาหารการกินเรื่องทำแผล นะครับผม ก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ไอ้ง่วงบ่ยาย ฝนตกแล้วไม่ค่อยได้นอนบ่นี่ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับนี่ ดูพื้นนะครับ ชุ่มมากเลยนะครับผม เท่าที่ดูก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากเนาะนะครับผม ทุกอย่างก็ยังคงสภาพเดิมนะครับผม จากที่ไม่ได้อยู่ประมาณ4 เดือนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาทักทายยามเช้านะครับผม พาทุกท่านมาหาคุณยายนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม